เคยได้ยินเรื่องนี้กันไหมคะว่า ในประเทศร้อนๆแบบบ้านเราเนี่ย อาจจะเคยมีหิมะตกด้วย ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิด หิมะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปย้อนดูเรื่องราวที่เป็นปริศนากันมานานมาก กับภาพถ่ายที่เขาว่ากันว่า นี่แหละคือหิมะที่เคยตกที่จังหวัดเชียงราย ตกลงมันเป็นเรื่องจริง หรือว่าเป็นแค่เรื่องเล่ากันแน่ ไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่แหละค่ะคำถามสำคัญของเรื่องนี้เลย หิมะเคยตกในประเทศไทยจริง ๆ เหรอ แค่ฟังก็รู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวก่อน หลักฐานที่เรากำลังจะได้เห็นกันต่อไปนี้ อาจจะทำให้เราต้องกลับมาคิดเรื่องนี้กันใหม่เลยก็ได้นะคะ คือต้องบอกก่อนว่าเรื่องราวนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ แต่ว่ามันย้อนกลับไปไกลมาก ถึงช่วงปี พศ 2498 ถึง 2501 นู่นเลยค่ะ ก็คือเกิน 60 ปีมาแล้ว ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยเทคโนโลยีการถ่ายภาพอะไรต่างๆ มันก็ยังไม่เหมือนทุกวันนี้ใช่ไหมคะ มันเลยยิ่งทำให้ภาพที่หลงเหลืออยู่เนี่ยทั้งน่าทึ่งแล้วก็ดูลึกลับเข้าไปอีกค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องสำคัญกันเลยนั่นก็คือ หลักฐานที่เป็นภาพถ่ายที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดนี้กันค่ะ นี่เลยค่ะ ภาพแรกเป็นภาพขาวดำที่เขาระบุว่าถ่ายที่ดอยช้างจังหวัดเชียงราย ลองดูสิคะ คือทั้งพื้นดินทั้งต้นไม้เนี่ยถูกคลุมไปด้วยสีขาวโพลนไปหมดเลย แทบไม่เห็นสีเขียวเลยนะคะ ลักษณะการปกคลุมแบบนี้มันดูคล้ายหิมะมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ยังไม่หมดนะคะ มาดูอีกภาพหนึ่ง อันนี้ก็มาจากเชียงรายเหมือนกัน ภาพเนี้ยจะเห็นชัดขึ้นอีกนิดหนึ่งค่ะ จะเห็นว่าพื้นดินมันมีลักษณะเหมือนเป็นเกล็ดๆที่เกาะกันอยู่ แล้วก็เกาะตามต้นไม้ด้วย ซึ่งมันยิ่งทำให้ภาพดูน่าเชื่อถือขึ้นไปอีกว่า เอ๊ะ หรือนี่อาจจะไม่ใช่ปรากฏการณ์ธรรมดาธรรมดาทั่วไป และนี่ก็คือภาพสุดท้ายค่ะ ที่มาช่วยตอกย้ำภาพความขาวโพลนที่เกิดขึ้นในเชียงรายในอดีต ก็ภาพถ่าย3ใบนี้เนี่ยแหละค่ะ ที่พอถูกเอามาแชร์ในโลกออนไลน์ แล้วก็กลายเป็นไวรัลแล้วก็ทำให้คนถกเถียงกันใหญ่เลยว่า สิ่งที่เห็นอยู่นี่มันคืออะไรกันแน่ เอาล่ะ ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจจริง ๆ ของเรื่องนี้ก็ตามมาค่ะ ก็คือการถกเถียงกันว่า ไอ้ที่เห็นในภาพเนี่ยมันคือหิมะจริง ๆ หรือว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นอย่างอื่นกันแน่ ซึ่งมันก็มีความคิดเห็นแบ่งเป็นสองทางหลักๆ เลยค่ะ ฝั่งหนึ่งก็เชื่อว่านี่คือหิมะของจริง ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริง ๆ นี่คือเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ของไทยเลยนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเขาก็จะมองตามหลักความเป็นจริงหน่อยว่า หรือมันอาจจะเป็นแค่พายุลูกเห็บที่ตกหนักมากๆ หนักแบบผิดปกติสุดๆ จนทำให้ดูเหมือนหิมะ ซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะ และนี่ก็คือคำถามต้นเรื่องเลยค่ะ จากเจ้าของกระทู้ในพันทิปเขาถามมาแบบนี้เลยค่ะ ถามง่ายๆ ตรงๆว่า เพื่อนๆว่าจริงไหม หรือเป็นแค่ลูกเห็บที่มีปริมาณเยอะจัด โอ้โห คำถามสั้นๆ แค่นี้แหละค่ะ ที่จุดประเด็นให้คนเข้ามาแสดงความเห็น แล้วก็ช่วยกันไขปริศนานี้กันยกใหญ่เลย ใช่แล้วค่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น คือเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นมาจากกระทู้ในเว็บบอร์ดชื่อดังของไทยอย่างพันทิป .com นี่เอง เป็นการพูดคุยกันในชุมชนออนไลน์เนี่ยแหละค่ะ ที่จุดประกายความสงสัยใคร่รู้ให้กับคนเยอะแยะมากมายเลย แล้วทีนี้หลังจากที่เราได้ดูทั้งรูปภาพ ทั้งข้อถกเถียงต่างๆ กันมาแล้วเนี่ย เรื่องนี้มันสรุปได้ว่ายังไง เดี๋ยวเรามาลองเรียบเรียงข้อมูลทั้งหมดกันอีกทีค่ะ สรุปแล้วปริศนานี้ก็คือ เรามีคำกล่าวอ้างจากอดีตเมื่อนานมาแล้ว เรามีหลักฐานเป็นภาพถ่ายที่ดูน่าทึ่งมากๆ แต่สิ่งที่เรายังขาดไปก็คือข้อพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ที่มันชัดเจนชี้ชัดลงไปได้เลย ซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะ ที่ทำให้ทฤษฎีเรื่องพายุลูกเห็บขนาดมหึมา มันยังคงมีน้ำหนักอยู่ ดังนั้นเรื่องนี้ก็เลยยังเป็นคำถามที่ยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัดนั่นเองค่ะ สุดท้ายแล้ว เรื่องนี้ก็ยังคงไม่มีคำตอบที่ฟันธงได้100%แล้วทุกคนล่ะคะ หลังจากได้ฟังเรื่องนี้แล้ว คิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้าง ระหว่างปรากฏการณ์หิมะตกครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ชาติไทย กับพายุลูกเห็บที่รุนแรงจนต้องจารึกเอาไว้ ไม่ว่าคำตอบที่แท้จริงจะเป็นอะไรนะคะ เรื่องนี้ก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งตำนานที่น่าสนใจของเมืองไทยไปแล้วเรียบร้อยค่ะ